ตอนนี้ก็พา น้องๆเด็กๆใน แต่ละโรงเรียนมานั่งรออยู่ข้างในสนามก่อนนะยังประมาณอีก20 นาทีจะถึงเวลาการแข่งขันตอนนี้รออีกหนึ่งโรงเรียนคืออำนวย นะเพิ่งกำลังจะเดินทางมาเพื่อที่เราจะได้แจ้งข้อมูลข่าวสารในการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิกทุกๆคนได้ทราบพร้อมกันก็เดี๋ยวเราจะรออำนวยอีกสักนิดหนึ่ง แล้วเมื่อกี้เก็บบรรยากาศอะไรไปบ้าง
อ๋อถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> โอเค แล้ว เตรียมน้ำดื่มอะไรให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เราก็ทำหน้าที่ของเราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยววันนี้พอ คิดว่าหลังจากที่ แจกจ่ายงานให้กับสมาชิกแล้วก็ผู้ควบคุมทีมรู้รายละเอียดแล้วนะครับแจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะ move ไปจัดดนตรีกันต่อ เดี๋ยว ภาคสนามนี้อาจจะ ให้อาจารย์หน่องช่วยดูแล เป็นหลัก
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามี เนี่ยมีทั้งผู้ปกครองมีเมื่อกี้ก็แนะนำให้รู้จักไปแล้วนะครับทั้งอาจารย์สายชนอาจารย์หมีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเจออาจารย์หน่องกำลังประสานงานกับอำนวยอยู่ อาจารย์เขากำลังคุยอยู่นี่ อาจารย์หน่อง อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็ อาจารย์หน่องของเรานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอำนวยกำลังมา
กำลังมาครับวันนี้
ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีการจัด ดนตรีที่ไทยญี่ปุ่นผมนัดรถขนเครื่องประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวผมอาจจะให้เด็กๆน้องทีกลับไปขนเครื่องก่อนแล้วผมอาจจะตามไปประมาณสักบ่ายสอง
ได้ได้
ครับเดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวโปรแกรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมอยากให้อาจารย์ช่วยดูแล
ได้
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยว คอยดูการอัปเดตเรื่อยๆว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนอาจารย์มั่นใจไหมครับทีมเรา <laughs> ตอนนี้มาเยอะไหมมาเยอะยังครับเนี่ย
<coughs> ของเราก็ นะพอรุ่นหรอกตัวเล็กๆก็
ขอเริ่มต้น
เริ่มต้น
ครับ แต่ก็เห็น สมาชิกที่อาจารย์ประสานงานมา เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็นี่ก็พอดีเปิดเทอมมันก็พอดีกับเพื่อนๆที่โรงเรียนไง
ครับ
เรายังเหลือมหาไทย <laughs> มาไหนก็อยากมาเดี๋ยวเอาไปนี่
<laughs> เดี๋ยวค่อยขยาย
เขาเดี๋ยวขยายได้
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดี
ครับ
ในเรื่องการจัดกิจกรรมนะครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วครูเขาก็ฝึกแต่นี่ว่าไม่มีที่เล่นไง
ครับ
เราก็มาตรงนี้แหละ
ก็บรรยากาศก็โอเคเด็กๆหลายคนก็ชอบ
ทดลองของเราด้วยฝึกไป
ครับ
เดือนหนึ่งประเมินครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์
ครับผมได้ครับ
ชนะไม่เป็นไรขอให้เขา มีพัฒนาการให้เราเห็นหน่อย
ครับ
จับบอลได้เลี้ยงบอลได้ก็โอเคแล้ว
ได้
เป็นค่อยไป
ครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ เดี๋ยวเรารอชี้แจงนิดนึงก็คงต้องรออำนวยอีกสักนิดนึง ถ้ามาแล้วก็จะได้แจ้งทีเดียวเลย
ครับผม
ช่วงนี้มีเกมอะไรไหมกับเด็กเนี่ย <laughs> นั่งเหงาๆให้คุยกันไปก่อนนะ
ครับผม
เนี่ยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมเราก็ มือใหม่ด้วยและสมาชิกเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น โอ้โหประสบการณ์แต่ละอย่างมา ยังไงก็ต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์หน่องอาจารย์หมีอาจารย์สายชนทุกๆคนนะครับระดม กันช่วยเพื่อเด็กๆจะได้มีโอกาสได้ เล่นสนามหญ้าเทียมนุ่มๆบ้าง จริงๆแล้วเราจัดที่ไทยญี่ปุ่นนะ
<laughs>
ก็เลยอ่ะสักหน่อยให้ลองมาแจมแล้วที่ขำนี่คือขำอะไร
อ๋อแบบมีแซมแซมเนี่ย <chuckles> มีไป ซ้อๆไทยญี่ปุ่นด้วยชอบชอบ
ซอ
ฮะ เดี๋ยวไทยญี่ปุ่นเหงาไง
อ๋อไม่เหงาเดี๋ยว จัดเต็มๆอยู่แล้ว เดี๋ยวคอยดูว่า
ครับผม
รู้สึกว่า VIP ก็สนใจลงเยอะเหมือนกัน
อ่าฮะ
เดี๋ยวยกไปสนามตรงนั้นให้ VIP เลย
ครับผม
<laughs> โอเค